สวัสดีค่ะ วันนี้สายมูนะคะ จะพาไปทำบุญที่อยุธยาค่ะ วัดที่เลือกวันนี้ก็คือวัดที่ยังไม่เคยไปเหมือนกันนะคะ เป็นวัดพ่อแก่เงินล้านถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วถึงหกราย ใน
แล้วเราจะเป็น
อ่าแล้วเราก็กำลังจะไปไหว้วันนี้เพราะเราคิดว่าเราน่าจะเป็นรายที่เจ็ดที่แปดหรือที่เก้าของรางวัลที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าดวงเราเปิดแล้วนะคะ เราก็เลยมีผู้ร่วมทีมอยู่สองคนก็คือน้องสาวแล้วก็น้องชาย
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปมูกันนะคะ ปกติจะไม่ค่อยขอเรื่องโชคลาภเงินทองเลย แต่ล่าสุดก็ไม่ได้ขอแหละแต่มันได้มาแล้ว ก็เลยคิดว่าเฮ้ยรางวัลที่หนึ่งอยู่ใกล้เราแล้วแหละ เพราะแก่เงินล้านนี่แหละค่ะ ที่จะเปิดรางวัลที่หนึ่งให้เรานะคะ ไปดูกันนะคะ เดี๋ยวใกล้ๆถึงวัดแล้วก็จะถ่ายให้ดูนะคะ ว่ามูกันแบบไหน วันนี้มาพร้อมฝนแต่ว่า พอถึงวัดปุ๊บฝนหยุดให้ไปไหว้ขอพรพอดีเลย จอดรถเรียบร้อย เขาบอกว่า ทะเบียนรถนี่แหละค่ะ เวลามาทำบุญ ถ่ายทะเบียนเราไว้ก่อน <laughs> คันไหนจะเป็นทะเบียนที่จะออกงวดหน้ามาดูกันนะคะ วัดกำลังสร้าง
นี่แมทสีกันมาเหรอ
แวะมาทำบุญกันได้ บังเอิญ นุชบอกเอ้า เดี๋ยวเรากำลังจะไปทำบุญกันนะคะ อ่า สมาชิกทำบุญวันนี้ มันจะมีลงนะด้วยนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าตรงไหนอะยังมีหรือเปล่าอะของอยู่ตรงนี้
ท้าวเวสสุวรรณ
เกมอยู่ไหนไม่รู้ละมากรรมฝั่งนู้น แล้วก็ไหว้พ่อแก่ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปด้านหน้านะคะ มีจุดแลกเงินด้วย ถ้าว่าไม่มีแบงค์ย่อย เป็นจุดขอขมากรรมนะคะ มาที่แรกเราต้องขอขมากรรมก่อนทำบุญตามกำลังศรัทธา แล้วก็เอาผ้าไตรไปถวาย แล้วก็จะมีให้ขอขมากรรม จะเป็นชุดขอขมากรรมนะคะ จะมีผ้าไตรแล้วก็จะมีเป็นบทสวดนะคะ แล้วเราก็หยอดตู้ตามกำลังศรัทธา เราไปจุดที่หนึ่งกันก่อน ที่รัก ชุดละยี่สิบ จบเงินบ้างไหมอ๋ออันนี้ก็ได้อะมาชุดจุดที่สอง จุดที่สองไหว้ขอพรพ่อแก่เงินล้านดอกไม้ธูปเทียน นี่เป็นจุดที่สองนะคะ จะหยอดเงินหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ ธูปใหญ่นี่ไปปักด้านในหรือด้านหน้าคะ
นี่นะ ด้านหน้าแก
เอาปักด้านหน้าพ่อแก่ อันนี้คือขอพรพ่อแก่ มีเทคนิคการขอพรไหมคะหนูเพิ่งมาครั้งแรก
ไปขอเลยหนู
นะคะ
ใส่ตู้เลยลูก
อ๋อ
ใส่เทคนิคมันใส่
แล้วหนูจะเป็นคนที่แปดได้ไหม
ได้ ตีตะโพนคนไม่มี
ตีตะโพนตรงนี้ข้างบนก่อนนะคะ แล้วก็ไปตีข้างหน้าแล้วก็ขอพร
หนูไหว้เสร็จแล้วไปตีตะโพนนะ
อ๋อ ต้องไหว้ตรงนี้ก่อน
ไหว้ไหว้เสร็จแล้วตีตะโพน
โอเค เออเวลาเราขอพรถ้าเรามาถวายของเราต้อง ชอบอะไร เหมือนว่าถวายอะไรท่านท่านชอบเขาเป็นทองอย่างเงี้ยให้หนูดูในดูในคลิป
อ๋อท้องแท่งใช่ไหม
ทองแท่งใช่ไหมเป็นทองแท่งคือทองคำแท้หรือว่าทองอะไรคะ
ท้องท้องท้องไม่ใช่แท้
ทองยังไงนะคะ
มันมีทองทองเหลืองในแขวนนู่นนะทองเหลืองอ่ะ
ทองเหลือง
มีมี มีพันหนึ่งห้าร้อยสองร้อยแล้วแต่
ก็คือซื้อเท่าไหร่ก็ได้
แล้วก็เลย
ถ้าถูกก็มาถวายได้ แต่ทองทองเขาเรียกทองอะไรนะคะ
ค่ะ
ทองลูกเหลือง ทองเหลือง โอเค ทองเหลือง ขอบคุณค่ะ เอ่อเรามาดูกันนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกท่าน หยิบสักสามอันเนาะ แปด เลขแปดนะคะ ตัวแรก ต้องเอาวางลงหรือเอาขึ้นมาใหม่ ต้องใส่ไปไหม แล้วก็หยิบใหม่ถูกไหมคะ อ๋อ แปด เจ็ด แปดเจ็ดนะคะ แปดเจ็ดเจ็ดค่ะ เลขคู่มาแล้วค่ะ <laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ของตรงนี้นะคะ แต่ส่วนตัวจะซื้อเป็นทะเบียนรถ อันนี้เป็นอาจจะออกแบบรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่อยู่เลขไหนก็ได้ไปเสี่ยงโชคกันค่ะ เดี๋ยวไปไหว้พ่อแก่กันค่ะพรที่สอง จะซื้อธูปใหญ่ถวายด้วยก็ได้ หรือว่าไหว้แต่ธูปเล็กก็ได้นะคะ ส่วนธูปใหญ่เดี๋ยวเราไปไหว้ข้างหน้า เพราะว่าวันนี้ตั้งใจมาขอพรตรงๆเลย จุดข้างหน้าพ่อแก่เงินล้านองค์ใหญ่กันมีจุด วันนี้ถวายเทียนอันใหญ่ก่อน ธูป
เดี๋ยวใส่รองเท้าก็ได้นะ
เขาเดินถอดดีกว่า
โอ้คือมันเปียก
ไม่เป็นไรค่ะ
คนที่แปดกำลังจุดธูปนะครับ
คนที่แปดขอแปดหรือเก้าก็ได้ค่ะไม่รีบค่ะ ถ้ากลายเป็นคนที่แปดคนที่เก้าเดี๋ยวจะถวายเงินให้หนึ่งล้านพร้อมกับทองเหลืองหนึ่งแสน
ถูกรางวัลสิบสองล้าน
พ่อแก่ชอบ ถูกรางวัลที่หนึ่งหกล้านก็ถวายแล้วค่ะ
เอาเรียนมา
ค่ะไหว้เสร็จแล้วตอนนี้เราก็กำลังจะไปหาอะไรทานนะคะ สังเกตไหมคะว่าชุดไม่ได้นัดหมายนะคะ มาทำบุญก็ไม่ได้นัดหมายตื่นมาแล้วก็นัดกันแล้วมาเจอกันที่บ้านดูชุดสิคะ